EP ที่สาม เอวัมเมสุตัง เอกังสะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตะตะรา โข ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะ เสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุ กามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนะชะนิโก อะนะริโย อานัตถสันหิโต โยจายันอัตตะลิกา มัทธานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อานัตถสันหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ ยันเต อนุปปะคัมมา มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมะยา อภิญญายา สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมะยา อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะยาเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปสมยา อภิญญายา สัมโพธายา นิพพานายา สังวัตตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อริยะสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชะราปิ ทุกขา มะระณัมปิ ทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโม ทะนัสสุกายาสาปิ ทุกขา อัปปิเยหิ สัมปะโยโค ทุกโข ปิเยหิ วิปปะโยโค ทุกโข ยัมปัจฉิปัชชัง นะ ภะระติ ตัมปิ ทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโข ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อริยะสัจจัง ยายัง ตัณหา โปนะ โปโนภวิกา นันทิราคะสหคะตา ตตรา ตตราภินันทินี เสยยะถีทัง กามะตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ทุก อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อริยะสัจจัง โย ตัสสะ ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะ วิราคะนิโรโธ จาโค ปะฏินิสสัคโค มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธคามินี ปะฏิปะทา อริยะสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเม จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญเญยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเม จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโฆ ปะนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะตะปะหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโฆ ปะนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโฆ ปะนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกา ตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโฆ ปะนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกะ ตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ ธัม จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโฆ ปะนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโฆ ปะนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ปะ วิภาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริ วัฏฐัง ทวาทะสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง นะ สุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สะมะระเก สะพรหมะเก สัสสะมะณะพรหมะยานิ ปะชายะ ทะเสวะมะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโต จะโข เม ภิกขะเว อุเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวา ทะสการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัทธัง อัทหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก พรหมะเก สัสสะมะนะพรหมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะ ปะนะเม ทัสสะนัง อุทะปาทิ อะกุปปา เม วิมุตติ อะยะถะ อะยะมันติตาชาติ นัตถิธานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อะตะมะนา ปัญจวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยะกะระณัสมิง ภัญญะมาเน อายสมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยังกิญจิ สะมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปะวิตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมา เทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปะติ ปะตะเน มิคทาเย อนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปะวัตติตัง อัปปะฏิวัตติยัง สะมะเณนะ วา พรหมะเณนะ วา เทเวนะ วา มาเรนะ วา พรหมะ พรหมุนาวา เกนะจิ วา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวะติงสาเทวาสัสสะ สัทธมนุสสาเวสุง ตาวะติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมาละ นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานะตะ นรตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิม มิตวสวัตตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมกายะ กายิกาเทวาสัทธ มนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิติ อิสิป ตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปป วิ วัตติยัง สมเณนะวา พรหมเณนะ วา เทวะเทเวนะมะ มาเรนะวา พรหมุนาวา เกนะจิ วาโลกัสมินติ อิติหะเตนะขะเนนะเตนะ มุหุตเตนะ ยาวะพรหมโลกาสัทโธ อัพพุคคัจฉิ อะยัญจะ ทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมโป สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ สัม อัปปะ มาโนจะโอลาโลโอภาสิ โลเกปะปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวะนัง เทวานุภาวัง อัทโค ภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญา สิวะตะโพ โกธัญโญ อา อายาสิ วะตะโพโกฏัญโญ อิติหิทัง อายสมโตโกฏัญญัสสะ อัญญาโกฏัญโญ เตวะมะนัง อะโหสิตี